ระวัง มิจฉาชีพลอกเงินบำนาญกลโกงใหม่ที่คุณอาจตกเป็นเหยื่อได้ง่าย เรื่องเงินบำนาญและเงินสวัสดิการเป็นหัวข้อที่สำคัญและไว้ใจให้กับผู้รับบำนาญหรือทายาทอย่างมาก แต่ในช่วงนี้กรมบัญชีกลางได้ออกการเตือนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการกลโกงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมิจฉาชีพใช้ชื่อและภาพถ่ายของผู้บริหารระดับสูงของกรมบัญชีกลางเพื่อหลอกลวงผู้รับบำนาญว่ายังมีเงินสวัสดิการที่ยังไม่ได้รับและเร่งให้ติดต่อกรมบัญชีกลางทันที ซึ่งเป็นการกลโกงที่ซับซ้อนและอาจทำให้ผู้รับบำนาญสูญเสียทรัพย์สินได้อย่างง่ายดาย แล้วทำไมการกลโกงนี้จึงเกิดขึ้นได้บ่อยขนาดนี้ คำตอบคือมิจฉาชีพใช้ช่องทางการสื่อสารที่เข้าถึงง่ายเช่นไลน์ปลอมและหนังสือราชการปลอมเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในผู้รับบำนาญซึ่งหากผู้รับบำนาญหลงเชื่อและส่งเอกสารส่วนตัวไปให้มิจฉาชีพ ผลที่เกิดขึ้นอาจร้ายแรงกว่าที่คิดไว้ แต่ทำไมกรมบัญชีกลางจึงไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้รับบำนาญโดยตรง กรมบัญชีกลางย้ำว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้รับบำนาญหรือทายาทเพื่อให้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ซึ่งหมายความว่าการติดต่อที่ผู้รับบำนาญได้รับมาก่อนนี้มีแนวโน้มเป็นการกลโกงมากกว่าในขณะที่กรมบัญชีกลางมีช่องทางการสื่อสารที่ชัดเจนและปลอดภัยเช่นเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th และสื่อโซเชียลของกรมบัญชีกลางที่มีเครื่องหมายถูก Verified เท่านั้น แล้วเราควรระวังอะไรบ้าง ก่อนการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับเงินบำนาญหรือเงินสวัสดิการควรตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดโดยไม่ควรหลงเชื่อใครหรือเอกสารใดๆที่อ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลางโดยไม่มีการตรวจสอบก่อนหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางหมายเลข 0 2276 400 ในวันและเวลาราชการ คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเอง คุณแน่ใจหรือไม่ว่าการติดต่อที่คุณได้รับมาจากกรมบัญชีกลางจริงๆหรือมันเป็นการกลโกงที่อาจทำให้คุณสูญเสียทรัพย์สินได้ มาเริ่มต้นตรวจสอบและปกป้องตัวเองจากการกลโกงที่อาจเกิดขึ้นกันเถอะ